วงการขนส่งประเทศไทยเราตอนนี้ ผมรู้สึกว่าตกต่ำย่ำแย่มาก สิ่งเดียวที่พอจะทำให้มันดีขึ้นได้ คือการสามัคคีและรวมกลุ่มรวมตัวกัน แต่ไม่ใช่การรวมตัวกันเพื่อไปประท้วงนะครับ เป็นการรวมกลุ่มบรรดาคนขับรถบรรทุก และเถ้าแก่น้อยที่มีรถ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คัน ให้เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุด เพื่อที่จะได้มีอำนาจการต่อรองเรื่องราคา เพราะคนกลุ่มนี้ปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่า ไม่มีอำนาจการต่อรองเรื่องราคาเลย ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่โซเชียลอยู่ในมือทุกคน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ก็สามารถสื่อสารประชุมกันได้ เครื่องมือตรงนี้แหละที่จะช่วยเราได้ แล้วจะช่วยแบบไหนช่วยยังไง วันนี้ผมเสนอแนวทาง หรือท่านใดมีแนวทางเอามาแชร์กันครับ ช่วยๆกัน ไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย หมดยุคที่จะเขินจะอายที่เราต้องเล่าสิ่งที่เราต้องการ หรือชุดความคิด หรือความฝันและเป้าหมายของเราให้คนอื่นฟังแล้วครับ การที่เราเล่าแนวทางหรือความคิดความฝันให้คนอื่นฟัง สมัยก่อนเราอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องที่เพ้อฝันมาก ถ้าหาคนที่ไม่ได้มีเป้าหมายหรือความคิดเหมือนเรา ที่เขารับฟังไปเขาก็จะฟังเราเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่ถ้าหากเราเล่าความฝันให้กับคนที่มีความฝันเหมือนกันกับเรา เราจะคุยกันสนุกมากครับ และมีความสุขที่ได้แชร์ไอเดียกัน ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้จริง หลังจากที่เราแชร์ความคิดกันครับ สิ่งที่ต้องทำใหญ่ ๆ เป็นอันดับแรกเลย คือการรวมตัวกันให้ได้ สามัคคีกันให้ได้ครับ เมื่อเรารวมตัวกันได้ คุยกันได้ แชร์กันได้ ต่างคนต่างวางอีโก้แล้ว รับฟังซึ่งกันและกัน การวางอีโก้เปรียบเสมือนการเปิดประตูบานแรกในใจ เพื่อรับฟังทุกความคิดเห็นของคนอื่นๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับทุกคน ผมไม่อยากให้ทุกคนมองว่าโพสต์นี้ของผมเป็นการสอนใคร และผมก็ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้น ด้วยความเคารพทุกท่านครับประนมมือ แต่อยากให้มองเป็นศูนย์กลางของการที่จุดประกายความคิดกลุ่มคนที่มีความคิดเหมือนกัน และอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีในอาชีพนี้ในอนาคต เพื่อส่งต่อให้ลูกหลานเราได้ เพราะผมคิดว่าอาชีพขับรถบรรทุกนั้น ยังเป็นที่มืออาชีพที่ เอ ไอ หรือหุ่นยนต์ ไม่สามารถเข้ามาทดแทนได้ตอนนี้เร็วๆนี้ มันคุ้มค่าที่เราจะสู้เพื่อให้มันมีคุณภาพชีวิต หรือเป็นอาชีพที่มีรายได้ดี ให้คงอยู่ ที่เป็นอาชีพที่หุ่นยนต์ไม่สามารถเข้ามาแย่งได้ เพราะผมเห็นในวงการขนส่งไม่มีใครออกมาพูดเรื่องแบบนี้กันครับ ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันมากในยุคนี้ ถ้าเราทำได้ในวันนี้วงการขนส่งผมเชื่อว่าในอนาคต ถ้ารวมกลุ่มกันได้แบบนี้ กลุ่มคนกลุ่มนี้จะมีอำนาจการต่อรองเรื่องราคาค่าบรรทุกได้ในอนาคตอย่างแน่นอน ถ้าเราพร้อมใจกันที่จะไม่วิ่งงานราคาที่มันต่ำกว่ามาตรฐาน ผู้จ้างยังไงก็ต้องยอมจ้างตามมาตรฐานครับ ผมคิดว่าราคามาตรฐานต้องหลังจากหักค่าเชื้อเพลิงแล้ว ต้องเหลือ ต้องเหลือกำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าบรรทุกเที่ยวนั้น เที่ยวนั้น แต่ปัจจุบันนี้เราหักค่าเชื้อเพลิงหลักแล้ว เหลือกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์น้อยกว่านั้น ซึ่งมันกลับด้านกันเลย หัวข้อตรงนี้ถ้ามีคนสนใจแชร์โพสต์นี้ช่วย ผมจะมาทำคลิปเล่าให้ฟังเป็นเรื่องๆไป ทุกคนอาจจะมองผมเป็นแค่คนทำคลิปเพื่อหายอดแชร์ยอดไลค์เท่านั้น ผมอยากให้มองถึงเนื้อหาที่ผมสื่อสารจริงๆครับว่าใครได้ประโยชน์ อย่าลืมครับทุกท่านสำคัญคือรวมกลุ่มกันให้ได้ สามัคคีกันให้ได้ครับ บรรดาคนขับรถบรรทุก หรือประเภทเถ้าแก่น้อย หรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจขนส่ง ก็ต้องรักและสามัคคี รวมตัวกันครับ ไม่ใช่พอท่านได้ดีแล้วเอาเปรียบกัน ใช้คำพูด โยนงานกระดูกไว้วิ่ง กดดันกันทุกทิศทาง ไม่มีความเห็นใจกัน คนมีรถเป็นของตัวเองจะเข้าใจตรงนี้ดี ยุคนี้เราจะเห็นบริษัทใหญ่ๆ ที่เขาซื้อรถแบบไม่สนใจเศรษฐกิจ หรือค่าเที่ยวถูกๆแบบเราๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเงินที่เขาเอามาซื้อรถเพื่อลงทุนธุรกิจขนส่ง มันต่างจากเงินของเถ้าแก่น้อยอย่างพวกเราอย่างสิ้นเชิง และมันมีเบื้องหน้า เบื้องหลัง เบื้องลึก ที่บรรดาเถ้าแก่น้อยที่รู้และคิดได้ แต่ไม่สามารถเข้าถึงได้ในวงการนี้ สิ่งที่เราจะเข้าถึงได้คือการรวมตัวกัน วงการขนส่งผมเชื่อว่าไม่มีใครสามารถยืนได้เพราะตัวคนเดียว เพราะเมื่อไหร่ที่คุณได้วิ่งงานที่ราคาดีอยู่อยู่เจ้าเดียว ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาเจาะงานของคุณแข่งกับคุณ ถ้าหากคุณไม่มีเกราะป้องกันที่ดี กลุ่มบริษัทที่มีเกราะป้องกันที่ดี จะมีลักษณะชื่อบริษัทประมาณนี้ครับ ให้ทุกท่านลองสังเกตดู กลุ่มบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่น ผมสมมุติชื่อบริษัทนะ ที่มีชื่อเต่าสามตัวอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งที่มาของการตั้งชื่อบริษัทที่มันมีชื่อถึงสามตัวหรือสามอย่าง มันให้ความหมายว่าเบื้องหลังมีกลุ่มบุคคลสามคน ที่อยู่เบื้องหลังของบริษัทนี้ เพื่อปกป้องสายงานที่เขาวิ่งไม่ให้ใครเข้ามาเจาะหรือประมูลงานออกไปวิ่งได้ เปรียบเสมือนเรามีบริษัทเดียวแต่มีมือที่มองไม่เห็นเข้ามาถึงสามมือ เพื่อที่จะมาช่วยป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาเจาะงานที่เขาวิ่งได้ เขาจะเป็นบริษัทพันธมิตรกันตลอดไป ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าขยายความให้ฟังเป็นคลิป ถ้ามีคนแชร์โพสต์นี้เยอะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ ผมเชื่อว่าธุรกิจขนส่งก็จะดำดิ่งลงไปแบบนี้เรื่อยๆ วันนี้ผมคิดว่าทุกคนคงได้รับผลกระทบกันไม่มากก็น้อย จากการที่ราคาค่าบรรทุกถูกลง สวนทางกับต้นทุนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นยาง เป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นค่าแรงคนขับ เป็นราคารถใหม่ ภาษี ต้นทุนค่าสึกหรอที่เกิดขึ้นจากการใช้รถแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังไม่พอค่างวดเลย และอื่นๆอีกเยอะครับ ตัดราคา ตรงจุดนี้ผมไม่อยากให้โทษกันเองเลยว่าเป็นการตัดราคาวิ่ง ในเมื่อระบบมันเป็นแบบนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดามากที่คนเราจะตัดราคาวิ่งเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง มันไม่ได้เป็นที่ตัวบุคคลอย่างเดียวเหมือนเห็นแก่ได้ แต่มันเป็นเพราะระบบขนส่งผมเชื่อว่ามันมีคนชักใยเพื่อให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น วันนี้ผมไม่ได้มาพูดให้เราระแวงใครนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเราบรรดาบริษัทใหญ่ๆ ผมว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากกับค่าบรรทุกที่เถ้าแก่น้อยอย่างพวกเราวิ่งที่มันถูกมากๆในตอนนี้ บรรดาเถ้าแก่หรือบรรดาบริษัทใหญ่เขาสามารถวางรากฐานกินล้อมวงได้สบาย เราไม่สามารถเข้าไปเจาะงานของเขาได้หรอกครับ เพราะเขาได้วางแผนล้อมวงเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะได้เห็นบริษัทที่มีชื่อสามพยางค์พวกนี้อยู่บ่อยๆ การจะล้มกระดานเพื่อเล่นใหม่ ครั้งนี้จำเป็นที่จะต้องใช้ หนึ่ง คือความสามัคคี สอง คือการเปิดใจและวางอีโก้ สาม คือการแลกเปลี่ยนความคิดหันหน้าคุยกันตรงไปตรงมาเพื่อหาค่าบรรทุก แต่ละหน้างานให้มีมาตรฐานรวมกัน สี่ คือรวมกลุ่มกันให้ได้ใหญ่ที่สุด ถึงคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะมีอำนาจการต่อและได้เป็นคนคุมเกม กลุ่มบรรดาเถ้าแก่น้อยและคนขับรถ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เจตนาโพสต์นี้เพื่อเสนอแนวทางเล็กๆ น้อยๆครับ คอมเมนต์ได้แต่ขออย่าแรง เพราะผมเชื่อว่าคนที่อ่านโพสต์นี้จนจบมีวุฒิภาวะสูงพอ ผมน้อมรับทุกความคิดเห็นครับ
ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบครับ หวังว่าวันหนึ่ง เราจะสร้างกลุ่มแบบที่ผมพูดขึ้นมาได้ หวังว่าวันหนึ่งจะมีใครสักคนหนึ่ง ทุกวันนี้ที่มันแย่ ไม่ใช่เพราะเราไม่ขยัน แต่มันเป็นเพราะค่าเที่ยวมันถูกเกินไปครับ